update เพิ่งมาไม่กี่วันนี้มีเรื่องที่ต้องพูดหลายเรื่องอีกแล้วนะเนี่ย มีรายละเอียดเลยในคลิปนี้ ทั้งเทคนิคการเล่นแล้วก็ระบบลับหรือ Easter egg ที่ผมไม่เคยพูดมาก่อน พร้อมแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน เออก่อนอื่นนี่กดไลค์ก่อนได้ไหมนะ ถ้ากดไลค์แล้วก็ขอบคุณมาก โอเค มาเริ่มกันจริงๆเลยสำหรับอย่างแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือปืนทอง อันนี้เนี่ยมันเป็นปืนลับที่เขาไม่มีขาย เราจะต้องไปทำภารกิจปลดล็อกออกมาก่อนถึงจะใช้ได้นะ ให้เราเข้าไปเล่นโหมดออนไลน์เซิร์ฟไหนก็ได้จะเป็น Invite หรือว่าเป็น Public ที่ผมแนะนำนะให้เราเล่น Solo Public หรือว่า Public ที่เราเตะคนออกให้หมดเหลือเราคนเดียวอะไรน่ะนะ จะเป็นเซิร์ฟที่หาง่ายที่สุดแล้ว ให้เราเล่นโหมด free roam นะอย่าไปรับภารกิจหรือว่าอย่าไปทำธุรกิจอะไรให้แบบตัวเปล่าๆแบบขับรถเล่นใน map อะไรแบบเนี้ยหลังจากที่เราเข้ามาที่ free roam แล้ว ให้เราไปวนในจุดต่างๆ ที่ผมโชว์ใน map ที่ผมทำขึ้นมานะ ไปให้ครบทุกจุดเลยก็ได้ ถ้าเรายังไม่เจอเอ่อ objective นะ พอเราเข้าใกล้จุดที่ผมวงเอาไว้จุดใดจุดหนึ่งก็ได้ ถ้าเราโชคดีเนี่ย มันก็จะมีจุดสีฟ้าโชว์ ถ้าเกิดว่าเราวนจนครบหมดแล้วแต่ว่ายังไม่เจอจุดสีฟ้าเนี่ย ก็ให้ย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเจอจุดสีฟ้าที่ผมว่า พอเราเดินเข้าไปหาจุดสีฟ้าเนี่ย ก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี มันเมาสลบอยู่ แล้วก็ทำการเข้าไปค้นตัว แตะเนื้อต้องตัวแตะอังมันมา ก็จะได้กุญแจ ไอ้กุญแจนี้เนี่ยสำคัญมาก ให้เราไปเล่น heist ใหม่ด่าน Final แล้วก็ไปที่โต๊ะทำงานชั้นบนที่มันเอ่อเป็นตึกอยู่ข้างล่าง objective หลัก หรือว่าเป้าหมายหลักที่เราต้องไปขโมยเลยนั่นแหละ แล้วก็เดินมาตรงลิ้นชักตรงโต๊ะทำงาน ยืนนิ่งๆนะอย่าเล็งปืนเลยอะไร แล้วก็มันจะมี option ให้เราเปิดลิ้นชักออกมา ก็ทำการใช้กุญแจไขไปกุญแจที่เราเพิ่งเจอมาน่ะนะ จากนั้นก็จะเห็นว่าได้ปืนทองแล้วไม่เห็นยากเลยเนาะ มันก็จะเป็นปืนที่ยิงได้แค่ทีละนัด แต่ก็แรงใช้ได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็น reference จากหนังเรื่อง ศูนย์ศูนย์เจ็ด แต่หลังจากที่เราทำ heist นี้เสร็จเนี่ย ปืนมันจะยังไม่เข้าตัวเลยนะ ให้เราไปแวะที่ร้านปืนเพื่อซื้อมาอีกทีก่อน และปืนอีกกระบอกหนึ่งที่เป็นปืนลับเหมือนกัน ก็คือปืนลูกซอง Combat Shotgun อันนี้เนี่ยมันไม่ต้องหากุญแจอะไรเหมือนกับปืนพกเมื่อกี้ แค่เราไปเล่น heist ด่าน Final แล้วก็ไปเดินหาตาม map ที่ผมทำให้เลยเนี่ย ไปเดินเดินดูมันจะสุ่ม spawn ในตามที่นี้ที่ผม mark ไว้ให้ ถ้าเราโชคดีหน่อยก็จะเดินแล้วไปเจอมันวางอยู่เลยไอ้ลูกซองเนี่ย พอเข้าไปปุ๊บก็กดเก็บมาก็จะเห็นว่าตัวละครมันทำการเช็คสภาพลูกซองอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะเก็บมา พอเราเก็บปืนนี้มาแล้วเราก็ใช้ปืนใน heist นั้นเลยได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะยังไม่เข้าตัวเหมือนกันต้องไปซื้อที่ร้านปืนอีกเหมือนเดิมมาแหละ แล้วก็ไอ้ปืนเนี่ยจะเก็บได้ตีละหนึ่งคนต่อการเล่น heist หนึ่งรอบนะ ก็หมายความว่าถ้าอยากได้ก็แย่งกันเอาเอง <laughs> สำหรับไอ้ Combat Shotgun นี่มันก็ดูสวยดี damage ก็ดีนะ แต่ผมคิดว่าไอ้ลูกซองกลกระบอกเก่าเนี่ยมันยัง โอ พี กว่าเยอะ ไม่ใช่แค่ปืนนะใน update นี้ที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่ ก็ยังมีพวกท่าเต้นแล้วก็ท่าทางที่มันดู กวนๆละมั้งมันก็ดูเท่ดีแหละให้เราไปลองกดเล่นดูนะเผื่อเจอท่าใหม่ที่ชอบอย่างเช่นท่าเนี้ยผมชอบมากเลยมันดูแบบว่า ไม่รู้ดิแปลกๆและในตอนนี้นะ Rockstar เขาเพิ่มรถคันใหม่เข้ามาในเกมจะเป็นรถโกคาร์ทอย่างที่เห็นเนี่ยแล้วเราสามารถรับได้ฟรีเข้าไปที่เว็บเหลืองนะ Southern San Andreas แต่ไอ้ฟรีเนี่ยมันจะมีเวลาจำกัดนะมันจะหมดเขตวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมตอน สี่โมงเย็นเวลาไทยมันจะเป็นรถโกคาร์ทคันเล็กๆอย่างที่เห็นน่ะมันก็แรงพอตัวอยู่นะแต่ว่ามันเอาไว้ขับเล่นๆน่ะมากกว่าจะเอาไปใช้ขับเล่นไฮหาเงินจริงจังอะไรขนาดนั้นแต่สำหรับของแต่งนี่ไม่ตลกเลยนะมันมีของแต่งเยอะกว่ารถซุปเปอร์คาร์แพงๆบางคันที่ผมเห็นซะอีกก็แนะนำให้ลองไปรับมาของฟรีถ้าไม่ชอบก็จะขายทิ้งหรืออะไรก็ไม่เสียหายอะไรนะก่อนที่โปรโมชั่นฟรีนี้มันจะหมดไปแล้วเราต้องซื้อในราคาเต็มประมาณเกือบหนึ่งล้านอ่ะต่อมาไอ้รถคันสีแดงคันใหม่ที่ชื่อว่า Toreador หรือ Toreador อะไรนี่แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านว่าอะไรแต่ว่ามันจะเป็นรถที่สามารถดำน้ำได้คล้ายๆกับ Stormbird เลยแล้วก็มีจรวดได้ใช้ด้วยเหมือนกันนะเวลาที่เราซื้อเนี่ยมันสามารถเอามาจอดในเรือดำน้ำลำใหม่ของเราได้เออก็แปลกดีนะแล้วก็ใช้ดีกว่าไอเรือดำน้ำลำสีน้ำเงินที่ผมซื้อมาด้วยไม่รู้ซื้อมาทำไมแต่ถ้าใครอยากได้เรือดำน้ำมาใช้ในเรือดำน้ำอีกทีเนี่ยผมจะกับ Inception นะผมแนะนำให้ซื้อรถคันสีแดงอย่างเดียวดีกว่าเพราะว่ามันแบบมีจรวดให้ใช้แต่ว่าไอ้ลำสีฟ้ามันไม่มีจะซื้อนี่คิดดูดีๆก่อนแล้วกันแม่งเปลืองเงินทั้งคู่แหละมาพูดถึง heist ใหม่กันบ้างดีกว่านะวันนี้ผมจะมาแนะนำแผนการเล่น heist ที่ผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีมันจะมีรถที่อยู่ในด่าน scope นะเวลาที่เราด่านทำด่าน scope แล้วไปถ่ายรูปอุปกรณ์หรือว่าถ่ายรูปทางหนีอะไรเงี้ยจะเป็นลักษณะของรถทหารตามที่เราเห็นเนี่ยไอ้รถคันนี้มันจะสามารถถ่ายรูปได้นะแล้วเราสามารถใช้ขับในภารกิจ final ได้แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องหาจุดที่มีชุดพรางตัวก่อนหมายความว่าเจอรถแล้วต้องเจอชุดพรางตัวด้วยเพราะว่ามันจะใช้คู่กันเวลาเราใช้คู่กันแล้วเนี่ยทั้งรถทั้งชุดมันจะสามารถพาเราขับรถไปในเกาะไปที่ไหนก็ได้สบายๆเลยเปิดโอกาสให้มีรูปแบบการเล่นที่มากขึ้นแล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ยโอ้โหเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยนะใครสนใจก็ลองไปถ่ายรูปแล้วก็ลองเล่นดูต่อมาสำหรับคนที่ยังไม่เคยเจอทางเข้าท่อระบายน้ำใน heist ใหม่ด่าน final ผมแนะนำให้ลองใช้ดูวิธีปลดล็อกเนี่ยก็ด่าน scope นะให้เราไปที่บริเวณใต้น้ำมันจะอยู่ตรงระเบียงหลังบ้านพอดีเลยแค่เราใส่ชุดดำน้ำหรือว่าดำน้ำลงไปเนี่ยมันจะเป็นต้องถ่ายรูปนะมันจะมีเหมือนกับว่าประโยคสนทนาที่พาเวลมันคุยกับเราก็แสดงว่าเอออันนั้นอะปลดล็อกทางนั้นมันปลดล็อกมาให้เราใช้ได้แล้วส่วนใหญ่ผมจะใช้ทางท่อระบายน้ำนี้เนี่ยเป็นทางเข้าอันแรกสุดเลยมันใช้ง่ายดีแล้วก็ มาถึงก็เข้าไปในตัวบ้านหลักเลยนะ โอ้โห โคตรไวอะ่ะ และผมก็จะใช้คู่กับทางหนีทางสุดท้ายจะเป็น main dock หรือว่าท่าเรือที่มันอยู่ตรงกลางทางด้านซ้ายของ map พอดีเลย เพราะว่ามันใกล้ที่สุดแล้วที่ผมเห็นนะ เป็น combo ที่ดีมากทางท่อระบายน้ำกับ main dock เนี่ย และถ้าเราเล่นโหมด stealth ผมก็แนะนำว่าไม่จำเป็นจะต้องทำภารกิจ disruption ทั้ง สาม อันนั้นแล้ว เพราะว่า stealth มันไม่จำเป็นจะต้องไปบวกกับใครอะเนาะ เพราะงั้นเนี่ยก็ประหยัดเวลาไม่ต้องไปทำ disruption และถ้าเราทำ stealth แล้วมันจะช่วยประหยัดเวลาขึ้นเยอะเลย และในช่วงนี้มันเป็นช่วงปีใหม่นะ สิ้นปีและ Rockstar เนี่ยเขามักจะปรับ map ให้เป็นหิมะ แต่รู้สึกว่าในวันที่ผมลงคลิปมันยังไม่มีหิมะนั้นก็รอไปก่อน แต่ว่าปกติเนี่ยทุกปีเลยเขาจะมีหิมะ แล้วก็จะมีของแจกเช่นเงินกับพวกไอเทมจุกจิก พวกชุดเกราะพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็อาจจะมีรถฟรีหรือว่าไอเทมที่มันแบบเซอร์ไพรส์เลยก็ได้ในบางปีนะ ใครที่อยากติดตามดูรายละเอียดเนี่ยผมก็แนะนำให้ติดตามเพจของผมก็ได้ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้อยู่ในคำอธิบาย หรือถ้าใครสนใจอยากจะ donate ให้ผมเนี่ยก็สามารถกดปุ่มจอยได้เลยนะ สมัครสมาชิก แล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ ตอนนี้ขอตัวไปก่อนละ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ